เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคล พึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้พาท่านผู้ชมมายืนอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ริมฝั่งแม่น้ำจริงๆนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมองไม่เห็นน้ำเว้นแต่ตอนช่วงที่มีน้ำมากจริงๆแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะในพระพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นแม่น้ำที่มีบทบาทกับการกำเนิดของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าบรมศาสดาของศาสนาพุทธของเราค่ะและสถานที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี้ริมฝั่งแม่น้ำก็เป็นที่ตั้งของวัดไทยที่ชื่อว่าเนรัญชราวาสค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญของวัดอีกวันหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเป็นวันที่ที่นี่กำลังมีพิธีฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา จะทำให้ศาลาหลังนี้ซึ่งดูเหมือนเป็นศาลาเพราะว่าจำลองมาจากศาลาพระราชศรัทธาในประเทศไทยก็จะกลายเป็นพระอุโบสถที่สมบูรณ์ค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันก็นั่งอยู่กับท่านเจ้าคุณพระธรรมปาโมกนะคะซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของกิจกรรมนี้ก็อยากจะกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณนะคะถึงความสำคัญของพิธีที่เรามาทำกันในวันนี้ที่วัดเนรัญชราวาสค่ะ
นับเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและประเทศอินเดีย ที่ทั้งสองประเทศนี้ได้ร่วมกัน พัฒนาพระพุทธศาสนา หลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สองพันหกร้อยเจ็ด ปีในปีนี้ พวกเราทั้งหลายก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่สำหรับพระพุทธศาสนา ที่ใดที่มีพระอุโบสถเกิดขึ้นในที่นั้นๆก็ถือว่าเป็นที่เกิดของพระพุทธศาสนา เพราะอุโบสถนั้นสามารถที่จะ ทำคนให้เป็นพระเรียกว่าเกิดใหม่เป็นครั้งที่สองด้วยพิธีกรรมแห่งการเข้ามาบวช ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาตามพระธรรมวินัย เราเรียก การที่เปลี่ยนภาวะของคนมาเป็นนาคนาคมาเป็นเณรจากเณรมาเป็นพระ จากเป็นพระก็เป็นศาสนาทายาทเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นผู้รับมรดกเป็นธรรมทายาท เพราะฉะนั้นในวันนี้ อุโบสถแห่งนี้จึงเป็นการประกาศถึงความสามัคคีกลมเกลียวสมานฉันท์ และด้วยความเคารพรักนับถือพระพุทธศาสนาด้วยความจงรักภักดี สามารถที่จะประกาศตนตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ว่า พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง เป็นการประกาศตนให้เข้าสู่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา เป็นภิกษุเป็นภิกษุณีจึงเรียกว่าบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาโดยในฐานะที่เป็นธรรมทายาท และอุโบสถ เป็น สิ่งหนึ่งที่จะให้เกิดธรรมทายาทขึ้นในพระพุทธศาสนาถูกต้องตามธรรมวินัย ซึ่งอุโบสถหลังนี้ก็เกิดขึ้นด้วย ความประสงค์ดีต่อพระพุทธศาสนาของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งชื่อว่าถาวรจิตถาวโร ซึ่งเป็นพระที่พระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความ นับถือและก็ให้ความให้ทรงพระเมตตาเป็นอย่างมาก ก็ได้รับพระราชทานอุปถัมภ์มาตั้งแต่เป็นพระราชพระพิพระพิสารพัฒนาธรพระราช พิพัฒนาธรและครั้งสุดท้ายก็เป็นพระเทพวิมลยาน ซึ่งเราทั้งหลายรู้จักรู้จักท่านดีในนามของคณะศิษยานุศิษย์และท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควร ตามแนวทางของพระอริยะในคณะสงฆ์ นั้นและก็ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นรุ่นน้องของอาตมา นั้นท่านกับอาตมาจึงถือว่าเป็นพี่น้องกัน บัดนี้ท่านก็ได้ล่วงลับไปแล้วเรียกว่าถึง ความสุขอันเที่ยงแท้แน่นอนแล้ว แต่ท่านก็ยังสังขารของท่านก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครนายกที่บุงเทพ เพราะนั้นวันนี้จึงเป็นนิมิตหมายอันดีที่พวกเราได้มาร่วมกันทำสถานที่แห่งความประสงค์ของท่าน ซึ่งเดิมก็เป็นอุโบสถ ที่ใช้ทำสังฆกรรมได้ แต่เมื่อได้รับพระราชทานพระพระพุทธรูปจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงมาสุรายและเจิมที่วัดปทุมวนาราม และก็ได้ทำพิธีหล่อที่กรุงเทพมหานคร กับ ท่านพระอาจารย์ถาวรอาตมาภาพก็ไปร่วมด้วยจนกระทั่งได้นำมาประดิษฐานไว้ที่นี้คู่กับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งอยู่ข้างขวามือของอาตมานี้ ซึ่งคณะศิษย์ของอาตมาภาพก็ได้หล่อและนำมาถวายพร้อมกัน เพราะฉะนั้นอุโบสถหลังนี้จึงถือว่าเป็นที่เกิดของพระที่จะ บวชมาในพระพุทธศาสนา ดังนั้นในวันนี้ในคณะศิษยานุศิษย์จึงมาพร้อมเพรียงกันมาร่วมพิธี ฉลอง อุโบสถแล้วก็ฉลองลูกนิมิตเพราะฉะนั้น ด้วยอาศัยความเมตตาของคณะศิษย์และของพุทธศาสนิกชน ที่มีความเห็นความสำคัญตรงนี้จึงนำมาร่วมกันในวันนี้ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั้นเราจะแยกกันไม่ได้จะต้องรวมให้เป็นหนึ่งด้วยคุณสมบัติคุณธรรมคุณของชาติคุณของศาสนาและคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นประชาชนที่มีคุณภาพก็จะได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ประเทศชาติในนามของสถาบันทั้งสาม ดังนั้นในวันนี้จึงเป็นนิมิตหมายอันดีที่พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน ในการที่จะกู้แผ่นดินอินเดียขึ้นมา เข้าสู่พระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาสากล บัดนี้พระพุทธศาสนาได้ตั้งมั่นขึ้นอีกแล้วในปัจจุบันนี้เมื่อพุทธศาสนาล่วงไปแล้ว สองพันหกร้อยเจ็ด ปีในปีนี้แห่งพุทธชยันตี ดังนั้นการที่เราได้มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้ ด้วยโพธิปัญญา ที่พระสมเด็จพระบรมศาสดาของเราได้เข้าถึงและก็นำมาเผยแผ่ให้พวกเราได้เข้ามาร่วมเป็นพุทธบริษัทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงมีความสำคัญที่พวกเราทั้งหลายจะได้มาเป็นสักขีพยานในการฉลองอุโบสถฉลองลูกนิมิตเพื่อเข้าสู่พิธีผูกพัทธสีมาจึงถือว่าพวกเราได้มีโอกาสสนองคุณของพระพุทธศาสนาด้วยเป็นศาสนาทายาทคือพระสงฆ์และศาสนูปถัมภ์คือพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีปัจจุบันนี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว เราทั้งหลายที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุและก็ตลอดถึงสามเณร ก็เป็นศาสนาทายาทเป็นผู้รับมรดกพระพุทธศาสนา ศาสนาจะอยู่ได้ด้วยบุคคลสองประเภท หนึ่งศาสนูปถัมภ์คือญาติโยมที่จะต้องดูแลพระพุทธศาสนาด้วยปัจจัยสี่ สองศาสนาทายาทคือพระสงฆ์จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรปฏิบัติเป็นธรรมตามหลักของพระสังฆคุณที่เราได้สวดกันอยู่นั้น นั้นถ้าเราทั้งหลายได้ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ทั้งศาสนาทายาทและศาสนูปถัมภ์ที่ถูกต้องงดงามแล้ว พระพุทธศาสนาก็จะอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวร สมภาพจึงขอเจริญพรเรียนข่าวนี้ให้กับพุทธบริษัททั้งหลายในนามของรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง
ค่ะสาธุค่ะ
ซึ่งมีคุณโยมและนำคณะมาทำการเผยแผ่พิธีกรรมนี้ให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาได้รับทราบโดยทั่วกันจึงขอขอบคุณและขอขอบใจท่านทั้งหลายตลอดถึงทุกภาคส่วนที่ได้มีความเมตตาให้ความสนับสนุนส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาเกิดขึ้น
ค่ะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะก็ได้ เล่าให้ท่านทั้งหลายได้ทราบถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเนรัญชราวาสในโอกาสที่มีการฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาเพื่อทำให้เป็นอุโบสถที่สมบูรณ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราแม่น้ำสำคัญสำหรับพระพุทธศาสนาเพราะเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาเรานะคะ ยังมีต่อค่ะในวันพรุ่งนี้ก็เปิดมารับชมกันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และมีฉัน เป็นกำลังใจ